สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมอีหยังว่าแฟนหงบอกกรรมการห่วยแหมอันนี้ก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าผมเป็นเด็กผีนะครับวันนี้ก็ขอมาล้อทีมอย่างหงแดงลิเวอร์พูลหน่อยแล้วกันครับนานๆจะให้ได้ล้อทีแล้วเพราะว่าฤดูกาลนี้ฟอร์มพี่แกเนี่ยโอ้สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆครับนานๆจะแพ้ก็ขอหน่อยแล้วกันครับตอนทีมตัวเองเล่นได้ได้เปรียบเรื่องการตัดสินของกรรมการเนี่ยไม่เคยออกมามีความคิดเห็นใดๆเลยนะครับได้แต่อยู่หลังฉากแล้วก็บอกว่าฟุตบอลมันก็เป็นอย่างนี้แหละแล้วก็ยืนยิ้มนะครับพอวันนี้ทีมแพ้เนี่ยก็ออกมาโวยกรรมการกันใหญ่เลยครับว่ากรรมการไม่มีมาตรฐานบ้างล่ะกรรมการตัดสินห่วยแตกมากล่ะก็อยากจะบอกเหมือนกันนะอยากจะบอกแทนแฟนๆสเปอร์เหมือนกันนะครับว่าฟุตบอลมันก็อย่างนี้แหละครับข้อความข้างต้นนี้ไม่ใช่ผมเป็นคนคิดขึ้นมาเองนะผมก็ไปเอามาจากคนอื่นอีกทีแล้ว <laughs> เรื่องกรรมการเนี่ยแน่นอนครับว่ามีทุกทีมอยู่แล้วครับที่ได้เปรียบเรื่องนี้แล้วก็มีอีกหลายทีมเหมือนกันครับที่เสียเปรียบกับเรื่องของกรรมการตัดสินไม่ยุติธรรมเป็นประจำนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับฟุตบอลครับมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับซึ่งแน่นอนครับสเปอร์เนี่ยได้ผลประโยชน์เต็มๆเลยนะครับเกมเมื่อคืนเนี่ยโดยเฉพาะจังหวะที่ลูคัสเบิร์กวาวครับที่ไปทำฟาวล์นักเตะของหงแดงลิเวอร์พูลครับซึ่งหลายๆฝ่ายครับโดยเฉพาะฝ่ายของหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยก็มองว่าจังหวะนั้นเนี่ยมันควรฟาวล์แล้วก็ควรเป็นใบเหลืองที่สองให้เบิร์กวาวโดนไล่ออกแต่สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับจนสุดท้ายท้ายสุดครับลูคัสเบิร์กวาวเนี่ยแหละครับเป็นคนยิงประตูชัยให้กับทางด้านสเปอร์ครับเปิดบ้านเอาชนะหงแดงไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแต่ก็อย่าเพิ่งตกใจไปครับด้วยฟอร์มของหงแดงครับยังมีเลขสองที่แอนฟิลด์ให้แก้ตัวครับบอกเลยครับว่าถ้าเลขสองไปเยือนแอนฟิลด์แล้วสเปอร์ทำได้ไม่ดีพอเนี่ยอาจจะโดนหงแดงถลุงมาได้นะครับผมเพราะฉะนั้นครับใจเย็นๆใจเย็นๆนานๆจะได้ล้อทีเพราะพี่ๆแกโหดเหลือเกินนะครับผมแล้วก็ต่อด้วยครับคู่ของทางด้านทีเด็ดนะครับผมคู่ทีเด็ดนะครับก็เป็นทัศนคติบทวิเคราะห์คร่าวๆของผมนะครับวันนี้ก็มีสเปนซูเปอร์คัพด้วยนะครับผมทิ้งท้ายด้วยคู่ของเรอัลมาดริดและก็มายอร์กานะครับเรอัลมาดริดนะลงเล่นด้วยสภาพทีมที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับและด้วยศักยภาพที่มันเหนือกว่าคู่แข่งเยอะหลายเท่าแล้วก็พักมาเต็มๆด้วยครับวันนี้ไม่ง่ายแน่นอนสำหรับมายอร์กานะครับผมมายอร์กาน่ะเป็นคู่ปรับที่เล่นกับมาดริดแล้วมักจะทำได้ดีนะครับผมเวลาทีมเนี่ยเจอมายอร์กาเนี่ยมักจะเล่นยากเสมอแล้วเพราะว่ามายอร์กาเนี่ยเป็นทีมที่มีระเบียบวินัยครับเล่นเกมรับรอสวนกลับได้อย่างใจเย็นนะครับดังนั้นครับวันนี้ไม่ง่ายแน่นอนครับสำหรับทัพราชันชุดขาวที่จะบุกมาตบที่จะตบมายอร์กาได้ง่ายๆนะครับถ้าเล่นไม่ top form จริงๆโอกาสยิงขาดก็ยากครับคู่นี้ก็ขอฟันธงเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับสเปนซูเปอร์คัพมาดริดชนะ สามหนึ่ง ครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมคู่นี้แข่งสนามกลางนะครับไม่ใช่สนามใครทีมใดทีมหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ